สวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาพบกับพบ KRsmartCar นะครับผมวันนี้นะครับก็เดี๋ยวมีรถเข้ามาหนึ่งคัน เราจะพาไปดูไปชมกันนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่เข้ามานะครับผมก็มาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ก็มาไลฟ์สดให้ลูกค้าได้ชมกันนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวรถจอดอยู่ทางด้านนู้นแล้วนะครับ ผมก็เดี๋ยวเราก็ไปรับชมกันนะครับ ว่าจะเป็นรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับ จะสวยจะโดดเด่นจะเป็นอย่างไรอ่าลายจะมากเลยนะครับก็ก่อนที่จะถึงกันนู้นนะครับ มันก็จะผ่านทางโซนด้านนี้นะครับโซนด้านนี้ก็จะเป็นกระบะแคปนะครับ มีทั้งตัวสูงตัวเตี้ยนะครับ เป็นเก๋งด้านหลังก็คือจะเป็นโซนตอนเดียวทั้งหมดเลยนะครับ กระบะตอนเดียวก็คือจะเอาอยู่ข้างนอกนะครับผม
คือรถตอนนี้ไม่มีที่จอดกันแล้วนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ปกติข้างกำแพงเนี่ยจะเต็มเลย แต่ว่าวันนี้ก็คือโละออกไปข้างล่างเพราะว่าลูกค้ามาไม่มีที่จอด
ใช่ค่ะ ใช่เนี่ยรถเก๋งรถกระบะนะคะ
ครับ
มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อจอดซ้อนๆกันไปยันด้านหลังเลยนะคะ
ใช่ครับ
เหมือนเปิดตลาด เค อาร์ ก็ว่าได้เนาะ
อ่า โอเค มาดูกันนี้คันนี้เลยนะครับ เป็น Isuzu D-Max All New หนึ่งจุดเก้า นะครับ อันนี้ก็ปีประมาณถ้าคร่าวๆนะครับผมประมาณ สิบหก สิบเจ็ด อะไรประมาณเนี้ยนะครับผม เพราะว่ามันยังได้สติกเกอร์นี้มานะครับผม เป็นฉลองครบรอบ หกสิบ ปี Isuzu นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันต่อ แล้วเดี๋ยวไปดูเอกสารหน้ารถกันด้วยนะครับว่า
ได้ค่ะ
ข้อมูลเป็นอย่างไรนะครับ
นี่เครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Blue Power ด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
โครเมียม อันนี้เจ้าของเดิมน่าจะใส่มาไหมคะ
ใช่ครับ อ่า ประมาณนี้เลยแล้ว
เนี่ยเพิ่งขึ้นมาเลยสดๆร้อนๆเลยนะคะ
ใช่อ่ะ ขึ้นมาแล้วก็ปัดเช็ดกันต่อนะครับ ดูแลให้แบบเหมือนรถตัวเองเลยนะครับ
ไฟท้ายไม่มีแตกนะคะ
อ่า ไฟท้ายรุ่นนี้ก็คือเป็น แอล อี ดี นะครับผม เป็น แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะครับ น่า ถ้า ถ้ามองก็น่าจะประมาณแบบเป็น หนึ่งจุดเก้า เป็นตัว แอล ดี เอ เอ้ย ไม่ใช่ เป็น หนึ่งจุดเก้า แอล นะครับ ถ้าเป็น แอล ดี เอ มันจะเป็น สองพันยี่สิบ
ใช่ค่ะ
อ่า เป็น หนึ่งจุดเก้าแอล
เป็น สีอะไรคะสีนี้
ก็คือเรื่องสีนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสีเทาเข้มนะครับผม จะเป็นเทาเข้มนะครับ อ่า มาดูกันเรื่องล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กใหม่นะครับผม ที อี สามเจ็ด ก้านโค้งนะครับ ยอดแดง ขนาดยาง สองหกห้าหกสิบ นะครับผม แม็กขอบสิบแปด ยางก็จะเป็นยางใหม่เหมือนกันนะครับ ยางใหม่ให้เลยนะครับ ชุดนี้คือเป็นยางปี ยี่สิบสอง นะครับผม แต่ว่าเป็นของใหม่ เพราะว่าเส้น เส้นสีนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิม นี่ของใหม่นะครับ มีแม็กไลเนอร์ให้อะไรให้เรียบร้อยนะครับผม บันไดข้างนะครับ คิ้วกันศาสตร์มีให้ทั้งประตูแคป แล้วก็ประตูหลักนะครับ อ่า ก็จะเป็น หนึ่งจุดเก้า รุ่นนี้คือจะเป็นรุ่นแคปเปิดนะครับผม อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ เม็ดอาร์ค อ่า เรียกผิดเรียกถูก เม็ดอาร์ค รอยตะเข็บ รอยอะไรต่างๆนะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมปกตินะครับ อ่ะ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเรารีวิว ออปชั่นภายในกันไปเลยดีกว่า อ่า ครับผม อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถเลยแล้วกันนะครับ
รถก็เพิ่งได้เห็นพร้อมคุณลูกค้าเลยนะคะ จับคันไหนได้ก็รีวิวคันนั้นเนาะ
ใช่ครับ ถ้าจังหวะที่ว่าเปิดมาแล้วอะไรเป็นเซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์พร้อมกันนะครับ
<chuckles>
เพราะว่าเราจะไม่ได้ได้ค่อยได้ดูรถก่อนสักเท่าไหร่นะครับ
เราก็มั่นใจในระดับหนึ่งนะคะ
ใช่ครับผม
รถรุ่นอะไรปีอะไรเอ่ย
อันนี้นะครับผมเป็น หนึ่งจุดเก้า แอล นะครับผม หนึ่งจุดเก้า แอล Cab Highlander ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม
นี่ เลขไมล์เพียงแค่
เก้าหมื่น กว่าโลนะครับผม เลขไมล์ เก้าหมื่น โล
เดี๋ยวข้อมูลออกนะคะ ก็ราคานี้เป็นราคาเน็ตๆเลยเนาะ
อ่า ใช่ครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เลขไมล์ เก้าหมื่น โลนะครับ
นี่นะคะ ข้อมูลไม่มีการปกปิดแต่อย่างใด
ใช่ครับผม
รถปี สองพันสิบเจ็ด เป็นตัว Highlander ด้วย
อ่า แล้วก็ส่วนเรื่องลำดับนะครับ อันนี้เขาน่าจะพิมพ์ พิมพ์ผิดไปลำดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็คือคันนี้มันอารมณ์น่าจะประมาณรถเจ้าของเดียวนี่แหละครับ แต่ว่า อ๋อ ดูได้แล้ว ก็คือตอนนี้มันเป็นลำดับที่สาม แต่ว่าลำดับที่สามเนี่ยคือเป็นชื่อของเราแล้วนะครับ อ่า ประมาณนี้ ก็เหมือนอารมณ์แบบไปออกป้ายแดงมาแล้วก็โอนเป็นของตัวเอง แล้วก็อาจจะปล่อยต่อมาอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็คือโอนมาเป็นชื่อเราเรียบร้อยนะครับ
นี่นะคะ ข้อมูลครบ แต่ส่วนของลำดับด้านหน้าน่าจะมีการ
อ่า น่า น่าอาจจะพิมพ์ผิดใช่ครับผม
ผิดนิดหน่อยเนาะ
ก็เดี๋ยวมาแก้ไขกันนะครับ
นี่นะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด
เพราะ
จด สิบเจ็ด สิงหา หกศูนย์
มาต่อที่คอนโซลด้านหน้านะครับ คอนโซลด้านหน้าก็จะมีส่วนเรื่องถุงลมนิรภัยนะครับ คู่หน้า อ่า เกียร์บน เกียร์ล่างนะครับ เกียร์ล่างก็อันนี้เป็นสำเนาอีกอันหนึ่งครับ ข้างบนก็เป็นเกียร์เปิดนะครับ มีเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับผม แบบสองดินนะครับ รุ่นนี้สามารถเล่นเชื่อมบลูทูธได้นะครับผม เป็น บี ที Audio นะครับ เชื่อมบลูทูธได้ แอร์ปรับแมนนวลนะครับผม อ่า ช่องนี้มันไม่ใช่ช่อง มันไม่ใช่ที่จุดบุหรี่นะครับ คุณลูกค้าเขาแค่แบบมาครอบไว้เฉยเพื่อที่ว่าแบบให้เสียบชาร์จไฟอะไรพวกเนี้ยนะครับ อ่า เกียร์นะครับผม เป็นเกียร์แมนนวล หก สปีดเดินหน้านะครับผม อ่า เกียร์เปิดแบบนี้นะครับ ใส่ของวางของได้ปกติเลยนะครับ อ่า แล้วก็สำหรับคอนโซลก็ถือว่าโอเคนะ พวกร่องรอยพวกอะไรก็อาจจะ อาจจะนะครับ อาจจะมีบ้างนะครับ แต่ว่าคะแนนที่มองก็คือแทบจะไม่มีเลยนะครับ อ่า ส่วนเรื่องเลขไมล์ก็ตามที่แจ้งเลยนะครับผม เก้าหมื่น โลนะครับ เก้าหมื่นหนึ่งพัน เก้าร้อยสี่สิบสี่กิโลนะครับ มีถุงลมนิรภัยให้อะไรให้นะครับผมกระจกคือปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็เลนข้างก็ปรับไฟฟ้านะครับฝ้าเพดานก็อยู่ในสภาพที่โอเคเลยนะครับ ก็มีรอยเจิมจางๆตรงนี้มานะครับ นิดหน่อย อ่า เรื่องเบาะนะครับ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับ สภาพก็คือยังโอเคอยู่นะครับผมยังอยู่ในสภาพที่ดีและ พร้อมนั่งไปอีกนานๆนะครับผมเพราะว่ายังไม่ขาดไม่อะไรเลยนะครับ
โครงสร้างประตูด้านหลังเป็นยังไงบ้างคะ
ส่วนเรื่องโครงสร้างนะครับผมที่ดูให้คร่าวๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรอยมาร์กเม็ดอาร์คตามตะเข็บอะไรต่างๆนะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมปกตินะครับ
อยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานนะคะ
ใช่ครับผมก็ได้มีการสปาภายในอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมก็จะได้สภาพประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนก่อนที่จะไปดูเครื่องยนต์นะครับกุญแจนะครับผมได้ดอกรีโมทมาหนึ่งดอกนะครับ ที่เราก็ไม่มีที่ไฟแนนซ์ที่ใครก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ
ลูกค้าทำเพิ่มได้เลยนะคะ
อ่ะ ใช่ครับผมเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ ก็จะเป็นในบล็อกเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย นั่นเองนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้นะครับตัว หนึ่งจุดเก้า แอล จะยังไม่ได้เบรก เอ บี เอส นะครับผมจะมีแค่ถุงลมนิรภัยมาให้นะครับอ่าแล้วก็ตรงพวกคันหน้าแดงต่างนะครับผมจะเป็นของเดิมนะครับ ส่วนในตรงรอยตรงเนี้ยไม่ต้องตกใจเพราะว่าลูกยางมันกดทับอยู่ตลอดนั่นเองนะครับ ก็เลยเป็นรอยนะครับอ่าเรื่องเครื่องยนต์เกียร์กล้อง อี ซี ยู นะครับมีรับประกันให้แบตเตอรี่แอร์ไฟนะครับรับประกันให้ทุกจุดเลย ตามที่บริษัทเรากำหนดนะครับอ่าแผ่นเพจอะไรก็อยู่ปกตินะครับผมอ่าน็อตแก้มน็อตฝานะครับอยู่เหมือนเดิมอ่าฝากระโปรงกาวเดิมนะครับส่วนเราก็ถือว่าโอเคสำหรับวันนี้
ซื้อเงินสดจบได้ในราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทไม่บวกแวตเพิ่มนะคะ พร้อมโอนให้ด้วยลูกค้ารับเล่มได้เลย ส่วนซื้อเงินผ่อนเรามีส่วนลดให้สูงสุดถึง สามหมื่น บาทนะคะหรือว่าจะเลือกรับเงินสดกลับบ้านก็ได้
ใช่แล้วครับ
หรือว่าจะเลือกรับเป็นของแถมอย่างอื่นเช่นล้อแม็กจอ Android กล้องถอยหลังแบบนี้ก็ได้นะคะ
ใช่ครับผมแต่ว่าคันนี้ก็คือจะได้ล้อแม็กมาแล้วนะครับ
อ่ะอันนี้ไม่ใช่สนิมนะคะอันนี้น่าจะเป็น
อ่า เอ่อเปื้อน
เปื้อนนิดหน่อย
มันเปื้อนนะครับผมมันเปื้อน
เนาะ ก็ชัดเจนตรงนี้นะคะ ส่วนแผ่นกันความร้อนค่ะ
ก็แผ่นกันความร้อนก็จะถือว่ายังอยู่ในสภาพที่ดีนะนะครับคุณลูกค้ารถวิ่งเกือบเอ่อเก้าหมื่นกว่านะครับผมเนี่ยมันก็มีบ้างนะครับผมที่ว่าเป็นอาจจะเป็นรอยที่ว่ามันเปื้อนมาอะไรมานะครับเพราะว่ารถมันมีการใช้งานมานะครับ
แต่ไม่ฉีกไม่ขาดนะคะ สติกเกอร์อยู่ครบแบบนี้
ใช่ครับ
ฝากระโปรงเดิมไหมคะ
ฝากระโปรงได้เดิมเลยนะครับผมคันนี้ไม่มีเคลมไม่มีซ่อมนะครับ
เครื่องยนต์มีรับประกันให้เนาะ
ใช่ครับผมอ่ะก็พวกชุดหน้าก็คือคุณหน้าคุณตากันดีอยู่แล้วนะครับผมก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมไฟตัดหมอกพวกนี้นะครับระบบไฟ daylight อ่าเพราะว่าเป็นโฉมปี สองพันสิบเจ็ด
เดี๋ยวเรามาดูกันเต็มๆกันบ้างนะคะ
นะครับ
วันนี้อาจจะเปิดด้านหน้าไปท้ายสุดเลย
<chuckles>
เปิดแบบสับแบบใหม่นะคะ
อ่า ก็มีกรอบป้ายมีอะไรให้นะครับผมแล้วก็เลขทะเบียนอันนี้คือคุณลูกค้าก็คือใช้คนแรกเลยนะครับเป็นเลขใหม่คุณลูกค้าก็ไม่ต้องเสียตังค์ ค่าค่าจัดโอนอ่าเรื่องโอนทะเบียนพรบภาษีก็ไม่ต้องเสียตังค์นะครับทางเราออกให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ อืม แล้วก็ ลูกค้านะคะผ่อนหมดก็ มั่นใจได้เลยว่าโอนย้ายได้ปกติ
ใช่ครับผมแต่ถ้ารถเอ่อมันโอนไม่ได้มันย้ายไม่ได้คือมันก็จะต้องเริ่มตั้งแต่ที่ว่าไปตรวจสภาพไปต่อภาษีไปอะไรแล้วก็โอนมาตั้งแต่แรกไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ แต่หน้านี้สวยนะคุณฟุก
ครับ
คุ้มกับราคาไหมคะ
ใช่ครับผม ก็หรือไม่ก็ถ้ายังไม่ถูกใจนะครับจะไม่เอาส่วนลดจะไปไปแปลงหน้าที่มันใหม่กว่านี้ก็ได้ที่ตัวเป็นตัวหน้าคิ้วนะครับก็คือเปลี่ยนไฟ
อืม
อะไรพวกนี้นะครับได้เหมือนกัน
แต่ตัว แต่ตัวเราเองก็ชอบแบบนี้นะคะ สวยแล้ว
ใช่ครับผมจริงๆแล้วที่ว่าดีไซน์มาแต่ละโฉมก็คือสวยทุกโฉมแต่ว่าความสวยคือแตกต่างกันไปครับ
ภาษีพรบล่ะคะ
ภาษีพรบก็คือเดี๋ยวดูจัดการให้นะครับผมมีแถมให้อยู่แล้วนะครับถ้าภาษีขาดต่อก่อนได้สามเดือนนะครับทางเราต่อให้นะครับ
นี่รถมือสองนะ ตำหนิน้อยมาก คือคัดเกรดเข้ามาทุกคัน มีรับประกันหลังการขายให้ แล้วก็มีตรวจสภาพให้ด้วย
ใช่แล้วครับ
แต่นี่ก็คุ้มแล้วนะ ราคานี้มีส่วนลดให้อีก แล้วก็แถมล้อแม็กไปแล้วด้วย ไม่มีบวกเพิ่มเนาะ
อ่า สุดๆเลยนะครับกับทางเรา เค อาร์ Smart Car นะครับ
ใช่ ค่ะ ต่างจังหวัดออกได้ไหมคะ
อ่ะ ออกได้ทุกจังหวัดนะครับผมออกได้ทุกจังหวัดนะครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดใดสุดเหนือล่องใต้ท้ายสุดที่ไหนนะครับออกได้ทุกจังหวัดทุกอาชีพนะครับ
นี่ได้แคปเปิดได้ได้ All New แล้วด้วย ปีสิบเจ็ดแล้วด้วยนะคะ นี่สติกเกอร์ตรงนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะคะนี่
แต่ลงโอเคนะสภาพผ่านนะครับผมให้ผ่านเลยคันนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาในราคาเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทถ้าซื้อเงินผ่อนรับส่วนลดจะเหลือเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคุณลูกค้านี่
ถึงบอกว่าซื้อรถต้องซื้อ เอ้ย ซื้อช่วงนี้นะคะ
<laughs>
ซื้อ นี่
ยังเช้าอยู่นะครับผมลิ้นอาจจะยังพันๆกันอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ สวยเลยแหละ
เดี๋ยวเราก็โอเคนะนะครับ ผ่านการันตีสภาพนะครับผมอ่ะโอเคครับก็ฝากกันไว้ด้วยละกันสำหรับ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับผมสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ช่องทางการติดต่อต่างๆได้เลยนะครับหรือโทรหาเซลล์หรือแอดมินโดยตรงได้เลยนะครับชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับ